นี่ครับ reaction อย่างนี้เลย ก็สวัสดีทุกคนที่ผ่านทางมาเจอคลิปนี้กันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง FOZEN หรือเรียกผมสั้นว่าฟอร์ดก็ได้นะครับผม ซึ่งในวันนี้เรามาอยู่ในเกม BlueLock Rival นะครับ กับในอัปเดตของ Ego Summer หรือว่าในอัปเดตของ Hiori X Neo Isagi Chemical Reaction นะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างเรามาดูกันเลยนะครับผมโอเคก็ก่อนแรกเข้ามาเลยเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะว่ามี Ego Summer นะครับด้านซ้ายมือนี่เราเลยนะครับแล้วก็มีโลกินะครับโอ้หัวเม่งมาเลยนะ โอเคก็เรามาดูนะครับ ใน Ego Summer มีอะไรบ้างอ่าก็มี Play Shop Pack และ Leaderboard นะครับผมซึ่งใน Play เนี่ยมันก็มีให้ เลือก invite เพื่อนนะครับผม invite ใครก็ได้นะครับอาจจะเล่นกับเพื่อนให้ครบห้าคนแล้วก็ไปลงทีมแล้วก็ด้านขวาเนี่ยมี Recent Game ก็คือเกมล่าสุดที่เราเล่นนะครับว่าเราได้อะไรเท่าไหร่นะครับผม win streak ก็ตอนนี้ผมมีหนึ่งนะไปลองเล่นมารอบหนึ่งนะครับผมต่อมา shop อ่า shop ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใช้ในส่วนของ Currency ใหม่ก็คือเป็นเหมือนเหรียญเอโกะนะครับก็มี Beach Ball Card Bouncy Ball Emote Coconut Go Effect Beach Ball Cosmetic แล้วก็มีให้แลก Lucky Style Spin และ Lucky Flow Spin อันนี้ควรเก็บไว้เลยนะครับผมใครที่เหรียญพอก็แลกๆไว้เลยนะคุ้มนะครับผมต่อมาเป็น Emote Pack และ Card Pack นะครับ ก็ของที่ได้ก็ประมาณนี้เลย นะครับซึ่งก็มีท่าต่างๆนะครับหกท่านะครับก็มีการ์ดอ่าการ์ดก็ประมาณนี้เลย โอ้ก็ถือว่าสวยดีนะครับผมโอเคก็ต่อมา Leaderboard นี่ครับ ในส่วนของ Leaderboard เนี่ยถ้าเกิดว่า เราติด top ร้อยนะครับเราจะมีโอกาสได้ Gold Effect นะครับผมที่แบบ Limited เลยนะ ซึ่งโอ้โหเล่นกันไปแปดร้อยวานะครับผมก็ต้องไปเล่นในลีกนี้ด้วยนะครับถึงจะขึ้นนะโอเคก็ตอนนี้ผมก็ยิงไปสองลูกเองนะครับผมแล้วก็ top สามนี่มีโอกาสได้ Gold Effect ระดับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าระดับอะไรแต่คิดว่าเอฟเฟกก็น่าจะสวยนะครับผม คิดว่าใน top ร้อยนั้นน่าสวยหมดเลยนะครับแต่ก็ ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับต่อมานะครับเป็นสไตล์นะครับเนลซิกิและชิริชิริก็ epic เหมือนเดิม เนลซิกิก็ World Class เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นหน้าตาของ Chemical Reaction นะครับผมของเจ้าเนลซี่และฮิโอรินะครับผมจะขึ้นฟุตให้แล้วกันนะครับเป็น footage ของอ่าช่องฝรั่งนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไปครับก็ตอนนี้เรามาอยู่ในช่องของฝรั่งแล้วนะครับอันนี้เหมือนเป็น full showcase เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราให้ดูนะครับใน ส่วนของเนลซิกิอ่านี่ครับก็มีฮิโรกับเนลซิกินะครับซึ่งฮิโรเนี่ยต้องเป็นคนจ่ายนะแล้วก็ใช้ skill เลเซอร์ใส่เนลซิกินะครับผมอ่าอ่าเดี๋ยวเราดอดูนะครับแล้วพอเราเลเซอร์แล้วอ่ะจาก skill Lefty Shoot เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นชื่อว่า Chemical Reaction นะครับผมก็สามารถยิงได้ระยะโคตรไกลนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคมา นี่ครับพอฮิโรกดเลเซอร์มาแล้วนะครับมันจะเปลี่ยนเป็น Chemical Reaction อย่างนี้เลยนะครับผมก็ให้เรากดนะครับ มา นี่ครับ reaction อย่างนี้เลย โอเคประมาณนี้นะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าแรงมากๆนะครับ skill นี้โคตรแรงนะครับ ยิงครึ่งสนามได้ด้วยนะครับ เหมือนเป็น ulti อีกอันหนึ่งได้เลยนะครับ ให้ฮิโรริเล่นคู่กับเนลสกินะครับผม ซึ่งใน skill เนี้ยมี cooldown global cooldown ด้วยนะครับผม เป็น chemical reaction อ่าเป็น cooldown ของตัว reaction เองเลยนะครับผมประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวินะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูในมุมของคนจ่ายก็ได้อ่านี่คนจ่ายนะครับ กดเลเซอร์ไปปึ๊บ อ่า แล้วก็เนลสกิก็กดใช้นะครับผม ประมาณนี้เลย ก็เหมือนกับตะกี้เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับผมดูดิครับ ยิงจากครึ่งสนามโคตรแรงนะครับผมเหมือนใช้ ulti อีกอันหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับใน Chemical Reaction ของยูริและเนลสกินะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ Ego Summer Event กันบ้างนะครับผมไปโอเคครับก็ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับผมใน Ego Summer Event อ้าวก็เริ่มมาเราก็โดนเลยนะครับผมโอ้โห วิแรงโคตร <laughs> ต้องฝึกเลงดีๆนะครับ ตัวนี้เล่นยากมากนะครับสำหรับลินนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นไปให้ดูนะ ร้อยนะครับ เข้าไปแล้วลูกแรกนะ ซึ่งเกมนี้ไอในโหมดนี้เนี่ยเราต้องอีโก้นะครับผม ซึ่งคือ มันนับที่สกอร์ที่เราทำนะครับผม แล้วก็นับชัยชนะด้วยนะครับ ถ้าได้โทเค็น ก็ถ้าจะเอาแบบพวก leaderboard นะครับ ต้อง ยิงเองนะครับ โอ้โค้งๆเลยนะครับผมตะกี้สุดจัดนะครับ นี่ไงครึ่งสนามไปเลยนะครับผม โหอย่างเวอร์นะ เรียบร้อยอืมนี่นะครับผม ครึ่งสนามอีกแล้วนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่ามีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังดูจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็ใครยังดูอยู่ถึงณเวลานี้นะครับผมก็อยากให้คอมเมนต์รายได้มา สักนิดสักหน่อยนะครับผมอาจจะคอมเมนต์เป็นเวลาที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าจะทำให้ผมรู้ว่าทุกคนยังดูกันอยู่นะครับโอเค ก็ คลิปหน้าๆจะเป็นอะไรไปก็ รอติดตามได้เลยนะครับผมอาจจะเป็น Anime Ranger X ลง Portal หรือว่าจะเป็น anime saga part สองนะครับผมโอเค ก็ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวนี้ คิดว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบาย